สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้เกดก็จะแบบลงคลิปแบบไม่ค่อยต่อเนื่องมามาหายหายนะทุกคนเพราะว่าคือช่วงที่อย่างคลิปล่าสุดทุกคนเห็นไหมคะว่าหน้าเกดก็คือสะเก็ดเงินเนาะมันก็เห่อขึ้นเต็มไปหมดเลย แล้วเกดก็แบบ มันทรมานมากเลยทุกคนคืออย่างวันนี้ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งมันก็ค่อยๆเริ่มดีขึ้นนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ เป็นหายหายอยู่ที่ภูมิต้านทานของเรานะคะคือช่วงนั้นนะที่มันเห่อขึ้นก็ช่วงนั้นเกดไม่สบายเนาะก็เหมือนร่างกายก็อ่อนแอมันก็ขึ้น แล้วเวลาที่มันขึ้น มันก็จะแบบเจ็บแสบปวดร้อนเหมือนไฟไหม้เหมือนไฟรั่วแล้วหน้าเกดก็คือแดงแล้วมันก็นอยอ่ะทุกคนมันแบบมันดิ่งไปเลยอ่ะมันรู้สึกว่าแบบทำไมมันต้องขึ้นที่หน้าด้วยอ่ะเรารู้สึกว่าเราแบบน่าเกลียดมากไม่อยากส่องกระจกไม่อยากแบบ เดินผ่านกระจกไม่อยากเห็นหน้าตัวเองอ่ะรู้สึกแบบ โกรธแล้วก็เสียใจมาก <laughs> คือมันทำใจยอมรับยากมากนะทุกคนคือเกดเป็นมาเนี่ย2 ปีแล้วเนาะ คือช่วงแรกๆเลยที่เป็นเนี่ยช่วงนั้นคือดิ่งกว่านี้ก็คือเหมือนแบบถ้าทุกคนจำได้ในช่วงนึงที่เกดไม่ลงคลิปคือหลายเดือนไปเลยนะคะก็คือช่วงนั้นก็คือทำใจยอมรับไม่ได้ทุกคน เราไม่อยากแบบออกไปข้างนอกไม่อยากไปเจอคนไม่อยากไปไหนอ่ะก็คืออยู่บ้านแล้วก็หมกมุ่นอยู่กับตัวเองก็แบบ <laughs> เนาะมันอยู่บนหน้าแล้วคือเราก็เป็นแบบครีเอเตอร์ที่แบบยังต้อง ใช้หน้าในการเข้ากล้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็นอยตัวเองเกดก็อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆมากมายเนาะเกดจะบอกว่าเกดไปหาหมอมาหลายที่แล้วนะคะหาหมอที่ตุรกีก็2 ครั้งแล้วแล้วก็ไปหาหมอที่ไทย ด้วยแล้วก็ไปหาหมอที่ไทยเนี่ย2 ครั้งแล้วก็ล่าสุดก่อนจะกลับมาตุรกีเนี่ยก็คือไปหาหมอที่สถาบันโรคผิวหนัง ตอนนี้ก็คือรักษาอยู่กับสถาบันโรคผิวหนังก็ได้สเตียรอยด์อ่อนๆแหละแล้วก็มอยเจอไรเซอร์แบบเข้มข้นนะคะที่คุณหมอให้มาแล้วก็ใช้เวลาที่มันมีอาการแล้วก็มียากินอยู่2 ตัวเนาะ ก็ไม่ได้กินต่อเนื่องก็แค่เฉพาะเวลาที่มันมีอาการ เกดหลังจากที่ได้ไปแบบหาคุณหมอมาคุณหมอก็บอกว่าของเกดเนี่ย มันเป็นผิวหนัง มันไม่เกี่ยวกับอาหารคุณหมอบอกว่าอาหารแทบไม่เกี่ยวเลยกินได้ทุกอย่างแต่แอลกอฮอล์อะไรเงี้ยต้องงดหน่อยอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์นะคะประมาณนั้นแหละแต่ส่วนอาหารการกินแบบนมไข่หรือว่าขนมปังเบเกอรี่ไม่เกี่ยวคุณหมอบอกว่ากินได้หมดซึ่งเกดก็สังเกตตัวเองนะบางทีเกดก็กลัวว่าแบบมันจะแพ้หรือเปล่าอาหารอะไรเงี้ยเวลากินอาหารก็ปกติค่ะแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนแต่ว่า เวลาที่นอนน้อยหรือก่อนจะมีรอบเดือนหรือช่วงไข่ตก ช่วงที่เรารู้สึกร่างกายเราอ่อนเพลียมันจะขึ้น แล้วก็โดนแดดเหงื่อออกมันจะขึ้นคือเหมือนอะไรที่มัน ไปสัมผัสกับหน้าโดยตรงเช่นแดด เหงื่อ หรือพักผ่อนไม่เพียงพอมันก็จะมีผลกับภายในใช่ไหมมันก็จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนตอนเช้าบางทีตื่นมาหน้าเกลี้ยงมากเลยนะไม่มีอะไรเลยพอบ่ายมาเนี่ย ร้อน <laughs> ไปออกกำลังกายเหงื่อออกนะเกดก็ต้องรีบอาบน้ำถ้าไม่รีบอาบน้ำเนี่ยขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนค่อนข้างใช้ชีวิตลำบากอยู่เหมือนกัน เกดรู้สึกว่ามันเป็นโรคแบบ โรคคุณหนูมากเลยทุกคนเราต้องใช้ชีวิตแบบ ให้ดีอะ <laughs> นอนให้เยอะๆนอนนี่สำคัญมากคุณหมอบอกว่ากินอาหารดีแค่ไหนแต่เรานอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ย มีค่าเท่ากับศูนย์อะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะทุกคนก็นั่นแหละ อย่างวันนี้มันก็ดีขึ้นแล้วก็กลับมาทำคลิปได้ก็ยิ้มได้หัวเราะได้อย่างช่วงที่มันขึ้นเยอะๆอ่ะมันเจ็บอ่ะทุกคนมันเหมือนไฟลวกอ่ะแล้วมันขึ้นมันคันยุบยิบยุบยิบมันก็ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเกดด้วยแล้วทำไมมันต้องขึ้นที่หน้า ถ้ามันขึ้นที่แบบแขนขาหรืออาจจะแบบตัวเกดอาจจะยังรู้สึกทำใจยอมรับได้มากกว่านี้ว่า มันก็คงเป็นเวรกรรม <laughs> ของเราอะไรหรือเปล่าหรือมันเป็นผลจากการที่เราไม่ได้ดูแลตัวเองที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เดี๋ยววันที่4ธันวานะคะเกดก็มีนัดกับหมอที่ตุรกีนะคะก็เป็นหมอแบบ หมอเขาเรียกว่าหมออะไรเซลิมนัดให้นะคะคือแม่เซลิม เขาอยากให้เกดไปให้แบบไปตรวจเลือดหน่อยไปดูว่าเลือดเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ เกดก็เขาอยากให้ไปก็เพื่อความสบายใจของเขาด้วยเราก็จะไปนะคะเซลิมก็นัดหมอแล้วเดี๋ยวก็จะไปวันที่4เมษายน4ธันวาเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาเกดจะมาอัปเดตผลให้ฟังว่าเป็นยังไงคือจริงๆอะเกดเคยตรวจเลือดแล้วตรวจ SLE เนาะว่าเป็นแบบ ภูมิแพ้ตัวเองภูมิแพ้ร่างกายตัวเองอะไรประมาณ <laughs> SLE นะคะหรือเปล่าแต่ผลออกมา 99% ไม่ได้เป็นนะคะก็รอดไปก็รู้สึกว่าโล่งไปเยอะมากเหมือนกันที่ไม่ได้เป็นนะคะแต่เราก็นั่นแหละค่ะมา อัปเดตนะคะว่าหายไปไหนช่วงนี้แบบลงคลิปบ้างไม่ค่อยลงคลิปบ้างนอยกับตัวเองอยู่นะคะมาวันนี้เดี๋ยวจะมาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะวันนี้มาทำอาหารเย็นเหมือนเดิมนะคะเมนูวันนี้ก็จะมีทอดมันกุ้งเมนูโปรดของหนุ่มๆนะคะแล้วก็มีต้มข่าไก่นะคะซึ่งนี่ต้มข่าไก่เห็ดเราซื้อมาตั้งแต่รอบที่แล้วเหลือเท่านี้นะคะเกดซื้อมาโลนึงตอนนี้เหลือเท่านี้ละเกือบจะไม่ได้กินต้มข่าไก่แล้วเซลิมแต่ว่านางก็แบบว่าขอหน่อยเธอต้องได้กินนะวันนี้ก็จะมาทำให้เซลิมด้วยนะคะ เมนูเอาใจแบบพ่อกับลูกนะคะเราก็จะมาปั่นทอดมันกุ้งนะคะเกดก็จะใช้กุ้งวันนี้1กิโลนะคะเป็นกุ้งที่ยังมีแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่นะคะทุกคนมันจะได้เด้งๆนะคะ เกดก็จะปั่นทีเดียวเลยนะคะทุกคนใส่ไข่ไก่นะคะ พริกไทยป่นนะคะ ผงกระเทียม น้ำตาลทรายค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ เกลือ อันนี้ก็เป็นแบบกุ้งล้วนๆไม่ผสมนะทุกคน แต่เราก็จะมาทำโดนัทกุ้งนะคะ โรยเกล็ดขนมปังนะคะ วันนี้เกดจะไม่ทอดนะคะ เกดจะใช้วิธีอบเอานะทุกคน แล้วก็จัดทรงเขาหน่อยนะคะ เจาะรูให้เป็นโดนัทนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่เราต้องสั่งทุกครั้งเวลาที่เราไปร้านอาหารที่ไทยนะทุกคน นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไปทอดได้เลย แต่ว่าเกดจะใช้วิธีการอบแทน เกดไม่ได้ปั่นละเอียดมากนะ ยังมีความแบบเนื้อกุ้งเป็นชิ้นอยู่ เวลาที่เรากินเนี่ย เราก็จะได้กัดเนื้อกุ้งเป็นคำๆเลยนะ กุ้งแบบเต็มปากเต็มคำ เราก็จะได้โดนัทกุ้งหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน ส่วนอันนี้ยังไม่หมดเดี๋ยวจะอบถาดต่อไปนะคะ ถาดเต็มละ เกดก็คือทำชิ้นใหญ่นะ <laughs> ตอนแรกอะกะว่าจะแบ่งไว้ในตู้เย็นแล้วก็เอาไว้ทำกินครั้งต่อไป แต่รู้สึกว่าทำให้มันหมดเลยแล้วกัน ถ้ากินไม่หมดก็เดี๋ยวเอาไว้อุ่นกินนะคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนอบเกดก็จะฉีดสเปรย์น้ำมันนิดหน่อยนะคะ แค่นี้ ถ้าใครชอบทอดก็ทอดก็ได้นะคะ เกดก็ชอบทอดแหละ แต่ว่าช่วงนี้ก็อยากคุมน้ำหนักนะคะ ก็จะอบเอาเนาะ เกดก็อบไฟบนล่างนะคะ ไฟ 200 นะคะ อบจนแบบสีเหลืองสวยประมาณ 20 นาทีนะคะ ต้มข่าไก่เนี่ยเป็นเมนูที่คนตุรกีชอบมากเลย เกดทำให้เพื่อนเซลิมกิน ให้ญาติเซลิมกินทุกคนก็คือแบบติดใจ พอได้กินต้มข่านี่คือแบบลืมต้มยำเลยนะทุกคน ปกติเนี่ยต้มยำก็คือจะเป็นแบบอาหารไทยยอดฮิตยอดนิยมอะไรประมาณนี้ คือถ้ามีแขกมากินข้าวที่บ้านเนี่ยอาหารไทยต้มข่าไก่เนี่ยต้องเข้านะคะ ต้องมีเรียบร้อยประมาณนี้นะคะ ส่วนเนื้อไก่วันนี้เนี่ยเกดก็จะใช้เป็นน่องไก่นะคะ ที่ไม่มีกระดูกเนาะ เอาเฉพาะเนื้ออย่างเดียวจะได้กินง่ายๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำต้มข่าไก่นะคะ เกดก็เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเครื่องต้มยำแล้วก็อันนี้เนื้อไก่นะคะ เดี๋ยวเราต้มน้ำสักครู่ให้น้ำเดือดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ข่าตะไคร้ลงไปต้มนะคะ เกดใส่น้ำนิดเดียวนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยว น้ำจากเห็ดเนี่ยมันก็จะออกมาอีกแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่กะทิลงไปอีกนะคะ เดี๋ยวมันก็จะพอดีกันถ้าใส่น้ำเยอะไปถ้าใส่น้ำเยอะไปเดี๋ยวมันจะหลงเหลงนะคะ ปรุงรสนะคะน้ำตาลทราย ตามชอบเลยค่ะ น้ำปลา กะทินะคะ ทอดมันกุ้งก็เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน สีอาจจะไม่สวยเหมือนเราทอดเนาะเพราะว่าเราใช้วิธีการอบเอานะคะถ้าเกิดทอดก็จะสีเหลืองทองสวยเลยแต่ก็กรอบนอกนุ่มในเหมือนกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ พักไว้ก่อน ต้มข่าไก่แล้วก็สุกเรียบร้อยนะคะ เกดก็ปิดเตาแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่มะนาวนะคะ แล้วเดี๋ยวเกดจะแยกหม้อออกให้เด็กๆแล้วก็ค่อยใส่พริกของในหม้อของเกดนะคะได้มีดอันใหม่มาชอบมากเลยทุกคน แล้วก็คมมาก รู้สึกสนุกกับการทำกับข้าวนะคะเดี๋ยวเกดปักตะกร้าไว้ถ้าเกิดใครสนใจนะคะทุกคน ไปตำกันได้ใช้ดีจริงๆอันนี้แนะนำแล้วมันแบบขนาดแบบพอดีมือจับถนัดมือมาก ปรุงมะนาวเรียบร้อยแล้วรสชาติอร่อยแล้วนะคะเราก็จะตักออกมาให้เด็กๆก่อนที่จะใส่พริกนะคะ เน้นซุปนะคะเด็กๆชอบซดน้ำส่วนหม้อนี้นะคะก็เติมพริกลงไปนะคะต้นหอมผักชีเกดจะไม่ได้โรยนะคะเพราะว่าเซลิมไม่ชอบทุกคนเรียบร้อยค่ะต้มข่าไก่น่ากินมากเลยทุกคน ฮัลโหล ไหนอยู่ไหนคะ เอ้า ทำไมไปซ่อนตรงนั้น เอ้าอุ๊ยกินอะไรเนี่ย ใครซื้อให้
คงให้ แบนกับบาร์บี้กับ
เหรอ
บาบา
ไปซื้อมาเหรอครับ
ใช่
แอบไปซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนมาบ้านเหรอ
ใช่
Hadi yürü. Yürü gidelim.
ไม่ทำอะไรที่บ้าน
มาเชิญครับ
Berkay bekle.
แม่ทำกับข้าวครับที่ บ้าน
Bekle ben şunları koyayım, ayakkabılarını çıkarayım.
มีครับตามสัญญาแม่ไม่ได้โกหก
บาบาถามว่าไม่ได้ทำไอศกรีม
ถามป๊าป๊าไม่รู้ ไปใครเข้าบ้านก่อนสิลูก เร็วมันหนาวเร็ว พี่กายวันนี้ไม่สบายเหรอ teacher โทรมา บอกว่าพี่กายมีไข้นิดหน่อยเหรอลูก เป็นยังไงบ้างครับ มีน้ำมูกด้วยเหรอ สนุกไหมที่โรงเรียน
สนุก ดรแจ็คเก็ต
โอเค ข้างนอกหนาวไหมลูก อุ๊ยทำไมเปลี่ยนเสื้อ
เพราะว่า ชีใส่กางเกงถอดกางเกงไม่ได้
อ้าวจริงเหรอ
จริง
ถอดกางเกงไม่ทันเหรอ อุ๊ยจื๋ออร่อยไหมคนเนี้ยอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
Hadi yemek nerede?
อย่าเพิ่งกินครับ เราต้องกินข้าวก่อนนะลูกนะ อันนี้ก็คืออาหารเย็นของเราวันนี้นะคะทุกคน ต้มข่าไก่แล้วก็ทอดมัน ไม่ใช่ทอดมันสิ โดนัทกุ้งนะคะ แล้วก็สลัด อันนี้เป็นสลัดตุรกีนะคะ สลัดน้ำใส ก็จะเป็นรายการอาหารเย็นแบบง่ายๆนะคะ พี่อะไรครับ
อะไรคะ
กินข้าวครับ พอแบบไม่ได้ทอดเราก็จะกินหลายชิ้นได้แบบไม่รู้สึกผิดนะคะทุกคน Sweet chili sauce นั่นเลยเดี๋ยว
Sweet chili sos.
Baba.
Koydum. Mutfakta hadi git.
Kolayca.
พี่กายมาเร็วนี่พี่กายไม่หิวข้าว เหมือนจะตัวลุมๆด้วยนะพี่กายเนี่ย วันนี้ครูก็โทรมาบอกนะคะ บอกว่าพี่กายมีไข้นิดหน่อย ก็มาซดน้ำซุปอย่างเดียวก็ได้มาลูกมา มาให้แม่ป้อนก็ได้นะ ได้นะแม่ป้อนได้นะ กินไหม
ตัด
ตัดไม่ได้ครับเดี๋ยวแม่ช่วยครับ
อันกงด้านโน
มาลูกมาพี่คลายมาคนเก่งมา มาเร็ว
มานั้นมากินข้าว
อ่ะกิน อ่ะชิมดูสิ พอแล้วเหรอ โอเค แต่ถ้าพี่คอยไม่กินข้าวจะกินยาได้ยังไงล่ะลูก แบคคายกินผักด้วยนะ ผักนิดหน่อย ตอนเด็กแบคคายชอบมากเลย
แบบนี้
โอเค
ไม่เอาเยอะ
โอเคแบบนี้
แบบนี้
ตอนนี้นะคะเด็กๆก็หลับหมดแล้วทุกคน พี่โคลายก็คือตามระเบียบไข้ขึ้นอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้นอนอีกแน่นอนเลยเกดเช็ดตัวไปแล้วนะคะ แล้วก็ กินยาแล้วก็หลับไปเรียบร้อย ส่วนแบคไคก็หลับ แบคไคอะตัว ไม่มีไข้หรอกแต่ว่าน้ำมูกไหลไม่หยุดเลย แล้วก็ ตัวรุมๆนิดหน่อย วันนี้ก็จะทำการแยกที่นอนนะคะ เดี๋ยวเกดก็จะนอนกับพี่โคราย เพราะว่ามีไข้ก็จะคอย ดูวัดไข้เขาตอนกลางคืน แล้วก็เช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนแบคไคก็จะต้องไปนอนกับพ่อ เพราะว่า เดี๋ยวจะติดไข้กันเนาะ คิดว่าน่าจะไม่รอดติดแน่นอน เพราะว่าแบคไคก็เริ่มมีอาการแล้ว ส่วนพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ คงจะต้องอยู่บ้านพักผ่อน แล้วคือเกดเพิ่งหายป่วย <laughs> คือที่ป่วยตอนนั้นก็เพราะว่าลูกอะไม่สบาย แล้วเกดก็แบบดูแลลูกจนแบบตัวเองไม่ได้นอนจนเองก็ป่วยไปด้วย ตอนนี้เพิ่งหายป่วยอะลูกกลับมาป่วยอีกแล้ว คือช่วงเนี้ยกำลังจะเป็นช่วงที่แบบฤดูเปลี่ยนทุกคนมันกำลังจะเข้าหน้าหนาว มีฝนบ้าง วันหนึ่งมี4ฤดูอะตอนเช้าหนาว บ่ายเช้าแบบสายมาแดด บ่ายมาฝนตกเย็นแบบหนาวอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออากาศค่อนข้างแปรปรวน เด็กๆก็ป่วยกันเยอะนะคะ ก็ คือคนป่วยกันเยอะแหละช่วงนี้ช่วงที่อากาศเปลี่ยนเนาะ คลิปนี้นะคะ เกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบอาหารของเกดนะคะ ต้มข่าไก่แล้วก็โดนัทกุ้งนะคะ อร่อยมาก สลิมชมไม่หยุดเลยใช่ไหมสลิม
ใช่ครับ
<laughs> อร่อยไหมวันนี้
อร่อยมากครับ อร่อยอร่อยอร่อยมาก
โอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เกดก็ต้องขอตัวปิดคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำเตรียมตัวดูแลลูกแล้วคืนนี้น่าจะไม่ได้นอนอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าชอบวิดีโอเราก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ
บ๊ายบา
ขอบคุณครับ
ย